สวัสดีค่ะ ครัวต้นอ้อค่ะ มาพบกันอีกแล้ว วันนี้สั่งข้าวเหนียวแดง เรา
สวัสดีครับ
ครัวต้นอ้อเหรอ
ใช่ ครัวต้นอ้อนะครับ
ไม่ใช่เอนดูโรท่องเที่ยว
อ๋อแต่วันนี้มา ถ่ายทำเรื่องเก็บช่องครัวต้นอ้อเพราะว่าครัวต้นอ้อของกินอร่อยอร่อย นี่ก็เป็นข้าวเหนียวแดงนะ
จริง ข้าวเหนียวแดง
ไม่ได้ทำเองนะครับซื้อเช่นเดิมแต่ว่า
<laughs>
เรากินแล้วรสชาติ
เป็นข้าวเหนียวแดงปักใต้
เอ้ยมันอร่อยนะมันไม่เหมือนข้าวเหนียวแดง
ใช่ มัน
ทั่วๆไปนะ
แต่ละพื้นที่อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของการใช้วัตถุดิบ
เออใช่ใช่อร่อยอร่อย ใช่ใช่
ทางใต้เขาจะใช้มะพร้าวกะทิค่อนข้างมีคุณภาพ
ใช่ใช่ดูดิ นะครับ
<laughs> แล้วก็ใช้น้ำตาลโตนด
เม็ดเขาสวยมาก
อันนี้ใส่ แช่มันแช่เย็นหน่อยๆแล้ว เพราะว่ามดมันน่าจะอะไรอ่ะ
อืม อืม
ได้กลิ่นมั้ง
ปกติผมส่วนตัว ไม่ค่อยชอบกินขนมแบบนี้นะครับ ไม่ชอบ
เหรอ
แต่ว่า
แต่อ้อชอบกิน
ก็มาลองกินแล้วรู้สึกว่า
อ้อชอบกิน
เฮ้ย โลกเปลี่ยนอ่ะเคยเจอไหมอ่ะวาเปิดโลกเปลี่ยนอ่ะ
ก็เปลี่ยนเลย
เฮ้ยอร่อย
<laughs>
อืม
อร่อยเนาะ
ใช่ใช่ ผมว่ามัน
หอมด้วย
หอมแล้ว
หอมน้ำตาลโตนด
เคยกินนะครับ บางที่อ่ะบางร้านนะโอ้แข็งมากเลยเคี้ยวไม่ออกเลย มันเหมือนข้าวดิบอ่ะ
อ๋อไม่ อันนั้นเขาใส่แบะแซเยอะ
เหรอ
ใช่ อันนี้ก็ใส่เพราะว่าเคยช่วยป้าช่วยยายช่วยแม่กวนตอนเด็กๆ <laughs> ซื้อ
อืม เหรอ แต่อันนี้มันรสชาติดีนะผมไม่ได้อวยเขานะผมซื้อเขากินนะครับบอกตรง ไม่ได้อวย
สนใจทักมาเพจไหนจะบอกให้
อืมได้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  เดี๋ยว
<laughs> จริงๆ คือเราจริงๆสั่งมาหลายที่แล้ว
ใช่ใช่
สั่งมาหลายที่
มากินเนื้อแล้ว รู้สึกว่า
ก็กินตลอด
ถูกอกถูกใจครับก็เลยแบบ
เจ้า
เฮ้ยมา
เจ้านี้ทำ
บอกเพื่อนๆดีกว่า
สไตล์แบบ
ใช่ใช่
คนใต้แท้
ใช่เราก็ไม่ได้อะไรจากเขานะ
ๆ ไม่
เราก็ช่วยนะเพราะว่าใช่เพราะว่า
เราซื้อ
ของเขาอร่อยไงเราก็อยาก บอกต่อๆนะใช่ใช่บอกต่อๆว่ามันอร่อยนะ
ซื้อแล้วซื้ออีก
กินดีอ่ะ อร่อย ก็ ถ้าเราสั่งแล้ว อะไรถูกใจเราก็จะบอกว่า
ใช่
อันนี้อร่อยนะ เพื่อนๆอยากกินเพื่อนซื้อได้เลย เชื่อผม อร่อย
<laughs> เชื่อผม
อืม
สั่งเองจ่ายเอง
ใช่ไม่มีสปอนเซอร์
<laughs>
อยากกิน
อยาก
เดี๋ยวหน้าก็ลองดูนะอะไรอร่อยอร่อย
อยากทำเองได้เหมือนกันแหละ แต่ว่าต้องใช้เวลา
มากบางอย่างทำไม่ได้เราก็ต้องยอม
<laughs>
เนาะซื้อกินเอามั่งอะไรเงี้ย เดี๋ยว
ยอมรับ
พี่ๆเพื่อนๆเขาจะขายของไม่ได้ ทำทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยแล้วก็อะไรอร่อยเราก็ซื้อกินอะไรเงี้ยครับ
<laughs>
ซื้อกิน
ขนาดเคยเป็นลูกมือแบบเป็นมาตลอด แต่ก็ยังทำไม่เป็น
อืม ใช่มันทำยากอยู่นะ
เคยทำครั้งหนึ่งจำได้ไหม
จำได้
<laughs> ต้องทิ้ง
เออใช่ใช่
<laughs> หุงข้าวเหนียวสวยอยู่ แต่ว่ามันที่เหลือขั้นตอนต่อไปมันไม่อร่อยอ่ะ จำที่อ้อทำได้ใช่ไหม
อืม
มันแข็ง มันไม่รู้มันไม่นัว <laughs> อันนี้อร่อย
อืม
กินแล้วหยุดไม่ได้
มันหวานมันอะ
ใช่
หวานมันฉันคือเธอ
อร่อย สงสัยเราจะสั่งน้อยไป
บอกกินมากไม่ดีเดี๋ยวก็นู่นแหละ
เบาหวาน
เบาหวานความดันทำหาย
ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ต้องดูแลสุขภาพ
ใช่ใช่
อันนี้ของที่เราชอบ ของที่เราโปรด เราก็ทานแค่พอประมาณเพื่อที่จะไม่ให้มีโรคภัย
ใช่ ใช่ใช่
อย่างตัวอ้อเป็นคนที่ <laughs> อวบอวบอ้วน <laughs> แต่ว่าไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากเนาะ
อืม เป็นลาภประเสริฐ
ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐค่ะ
ใช่ใช่
ไม่ต้องผอมเพรียวเหมือนนางแบบ ขอแค่สุขภาพดี ทุกท่านถ้าใครที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยจะรู้ว่ามันไม่ดีเลย
ใช่
สุขภาพดีดีที่สุดค่ะ
ต่อให้คุณมีเงินเป็นพันล้านร้อยล้าน
ใช
มัน่ก็ไม่ตอบโจทย์หรอกครับสู้เราก็มีเงินสัก4-5 ล้านก็พอแล้วก็ไม่เจ็บไม่ไข้ตอบโจทย์
<laughs> เหรอ
ใช่
<laughs> หายากนะ4-5 ล้าน
ยากใช่ใช่ตอนนี้ยังไม่ล้านเลย
<laughs> เออ สุขภาพดีสำคัญ
ใช่ครับก็
ช่วงนี้ก็เวลาไปไหนที่ชุมชนหรืออะไรใส่แมส
ใส่แมสใช่ใช่
คุณหมอแนะนำมานะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าอ้อแนะนำ
ใช่
เพราะว่าทุกท่านก็น่าจะได้ดูข่าวสารดูอะไรใส่แมส
ใช่ใช่
แมสจะเป็นอะไรประการด่านแรกที่ช่วย
ใช่ครับ
<laughs> ช่วยให้เราปลอดจากการติดเชื้อโควิด
ใช่ครับใช่
เพราะว่าร่างกายแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ถ้ารับแล้วบางท่านอาจจะหนัก บางท่านอาจจะไม่มีผลอะไรเลย
อืม
ก็คือแค่ตรวจว่ามีเชื้อ
ใช่ นี่ก็สายตรงครับพอดีแม่ยาย
ครอบครัว
กับพี่พี่เมีย
พี่สาวน้องชาย
น้องชายเป็นทั้งบ้านเลยครับก็รักษาหายทั้งบ้านเลยแต่ไม่อยู่ที่นี่นะไม่อยู่สวนผึ้งอยู่ที่สุราษฎร์
ไม่ไม่ ใช่ใช่
นี่คือเรื่องจริงนะครับเรื่องจริงเลยจากประสบการณ์จริงจากครอบครัวคนในครอบครัว
ใช่ ก็
เป็น
ช่วงที่ติดก็ระทึกอยู่ <laughs>
ใช่ใช่เขาลุ้นอยู่ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าก็หายทั้งสามท่านครับ
ยังเหลือน้องชายอยู่
น้องชายอยู่ดูอาการอยู่
เพราะว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยง
ใช่เป็นเสี่ยง
อันนั้นน่ะเขามีโรคหลายอย่าง
เป็นโรคไต โรคไตความดันเบาหวาน
ใช่
คอเลสเตอรอลครบเลยครับคนเดียวเอาไปครบเลยโรค
<laughs> มันก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยง
ใช่ ใช่
ซึ่งก็หมอก็บอกอีกไม่ใช่ว่าเราบอก
ใช่ครับ ใช่ก็เหมือนคนที่ฉีดวัคซีนก็คุณอย่าทะนงตัวนะครับว่าคุณจะไม่ติด
อ๋อ น้อง
ติดครับ
ชายฉีดแล้ว
น้องชายฉีด 3 เข็มแม่ยายฉีดแล้วก็พี่เมียฉีดก็ติดทั้งหมดเลยครับ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าฉีดวัคซีนแล้วคุณจะไม่ติด
ใช่เพราะ
บางคนเข้าใจผิดนะว่าฉีดวัคซีนแล้วฉันจะไม่ติดอะไรไม่ใช่นะครับ
ใช่
ไม่ใช่ติด
เพราะคุณหมอบอกว่าเชื้อโรคอ่ะมันล่องลอยอยู่ในอากาศใครเดินไปปั๊บ
ใช่
ก็รับเอามาบางคนก็ไม่รับเพราะฉะนั้นการใส่แมสดีที่สุด
ใช่ ออกจากบ้านก็ใส่แมสนะครับปลอดภัยแต่เวลากินก็ไม่ใส่นะเพราะว่าถ้าใส่ก็กินไม่ได้
ใช่ใช่ <laughs> ต้องเจาะช่องใส่แมส
แต่ว่า นี่อาณาเขตเราไงครับเลยไม่ต้องใส่แมสเพราะว่าเป็นบ้านเราส่วนตัวครับ
ใช่ใช่
ไม่จำเป็นเท่าไหร่
แต่ถ้าสมมติว่า
ใครมาก็ใส่
คนใดคนใดคนหนึ่งติดเชื้ออย่างเงี้ยก็ต้องใส่ละทีนี้
ใช่ใช่
เพราะอันนี้ก็มีประสบการณ์ตรงอีก
ใช่
ป้าใกล้ๆบ้านที่ติด
อืมใช่
ใช่เพราะว่า ผู้ชายลุงผู้ชายเขาติดแต่ว่าป้าผู้หญิงไม่ติด
อืม
อยู่บ้านเดียวกัน <laughs> กินนอนอยู่ด้วยกันเพราะว่าเป็นสามีภรรยากันแต่ว่าไม่ติด
อืม ใช่ใช่ ใช่ อืม
เข้าโรงพยาบาลพร้อมๆกับแม่เลยน่าจะออกแล้วไม่ทันได้ถาม
โรคนี้ก็ถามว่าน่ากลัวไหมก็น่ากลัวครับแต่ถ้าเราป้องกันแล้วก็ ยืนอยู่ในความสติครับมีสติครับมันก็โอเคนะ รับฟังข่าวสารที่ถูกต้องอะไรเงี้ย
ใช่
มันก็ทำให้เราสามารถ ดำเนินการดำเนินชีวิตได้ไปเรื่อย
น่าจะอร่อยจริงมดมาเต็มเลย <laughs> ตกใจเลยมดมา
ๆดูดิดูดิโอ้โห โอเคงั้นก็ต้องลาผู้ชมมาเนาะลาเพราะว่ามดมาแล้วต้องหนีแล้ว
ใช่ใช่ใช่ <laughs> ต้องหนีดูแลสุขภาพ
งั้นก็สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝากช่องครัวต้นอ้อและก็ Enduro การท่องเที่ยวส่วนมากเราก็จะไปด้วยกันเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
โอเคพบกันคลิปหน้า
ว่าจะมีอะไรกินครับ
สวัสดีค่ะ
อืม
<laughs> ฝากได้
ไป